สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ภูลังกาแล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นถ้ำนาคีกันค่ะ เบาๆ วันนี้น่าจะสองชั่วโมง วันนี้มาถึงประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็มีไกด์เดินทางกันค่ะ
สำหรับถ้ำนาคีนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานของภูลังกาเนาะภูลังกาก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็นถ้ำนาคากับถ้ำนาคี ของถ้ำนาคีเนี่ยจะอยู่ในส่วนของจังหวัดนครพนมเนาะระยะทางเดินของถ้ำนาคีเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ไกลมากเนาะจะเป็นทางลาดประมาณกิโลครึ่งหรือสองกิโลแล้วก็จะเป็นทางขึ้นเขาเนาะ
กล้อง สั่นนิดหน่อย หน้าวันนี้โซมมาก
ก็ถึงจะถึงถ้ำที่เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเศียร
ถ้ำนา นาคีนะคะวันนี้
พญานาคค่อนข้างเยอะเนาะมีประมาณแบบเก้าเศียรอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะไปดูเส้นทางกันนะคะเส้นทางเดินก็มีทั้งทางแบบทางธรรมชาติ
เลย
แล้วก็มีทางลาดให้เดินสบายๆในช่วงแรก อาจจะไม่ได้ไม่ได้โหดมาก
นาคีเคฟไปต่อค่ะ
สาหร่ายอะค่ะ มันเป็นตะไคร่เหรอ
เทาคืออะไรอ่ะ อ๋อเหรอ เขียวๆเนี้ยเหรอ
เอาเหมือนสลายปะ
อ๋อ เป็นสลาย อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้คือต้นกระบอก
ของคนอีสานก็คือแอลมอนอีสานจ้า
อัลมอนด์อีสาน
เราเคยเราปลูกไว้ที่ชลบุรีมีไหม
อ๋อ กระบอก
ตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะมีทั้งต้นไม้อะไรแปลกๆที่เราได้แวะดูแล้วก็มีชื่อติดไว้นะคะ ตามต้นไม้ต่างๆ ไกด์น้องไกด์เนี่ยก็จะพาค่อยๆเดินคอยระวังให้เราตลอดนะ
ค่ะ
<laughs> ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะไกด์เนี่ย
พี่สาวทำ ทำค่ะ
อย่างที่เห็นนะเส้นทางมันจะสลับกันระหว่างบันไดกับทางเดินธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินกันระวังระวังนิดนึง ตรงนี้คือต้นไม้ที่เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะ ต้นต้นค่อนข้างใหญ่ยางแดงหรือไงเนี่ยแหละ
ต้นนี้คือต้นยางนาแดง ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ เขาบอกว่าสองสามร้อยปีเลย ให้ดูเส้นทางธรรมชาติ
แม่น้ำมันยังไม่มันยังตกอยู่ใช่ไหมคะ แต่ก็ยังพอมี
มันง้างไงไปเดียว
ขอหนูไปก่อน
อืม
อุ้ยสวน
อันนี้คือเราถ่ายจากจุดที่เป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่เห็นป่าต้นยางนาแดงนะค่อนข้างชัดมาก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่เขามาแวะพักถ่ายกับน้ำตกกันนะคะ ซึ่งตอนที่หน้าที่เรามามันเป็นหน้าหนาวเนาะน้ำก็จะไม่มีแล้วตรงนี้ค่ะ ถ้าที่จริงถ้าเป็นหน้าน้ำเนี่ยน้ำก็จะตกลงมาก็จะสวยงาม ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปหนึ่งจุดนะคะ สักพักเดินมาเราก็จะไปเจอเศียรเศียรนี้นะคะ เศียรที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าเป็นเศียรที่ไฮไลท์ที่ จะถ้าเป็นถ้ำนาคีอันนี้คือเป็นจุดที่ถ่ายรูปเยอะสุดนะคะ จะเป็นแบบชัดมากที่เป็นเศียรพญานาค นะคะ ก็สวยงามถ่ายรูปกันไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเศียรที่อยู่ในถ้ำนะคะ จะมีพระปางนาคปรกอยู่นี่ต้องวนอ้อมมาดูข้างหลังนะ เศียรนี้จะอยู่ข้างหลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างชัดเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ส่วนทางเข้าของเมืองบางบทหรือเมืองลับแลนะ ก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งที่สำหรับถ่ายรูปไฮไลท์เนาะ เมืองบางบทเนี่ยก็จะมีอยู่ หลายที่นะ พร้อมๆกับพวกถ้ำนาคานาคีเลย อันนี้ก็ลองดู สวยงาม อันนี้จะเป็นหัวที่สี่นะของนาถ้ำนาคี ก็ชัดมากดูเกล็ดดูหินเนี่ย ถึงจะเป็นเป็น sun crack ที่เขาบอกกันแต่ว่ามันก็ประหลาดนะที่มันเหมือนเหมือนมากเหมือนงูมากเกล็ดมันชัดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ่ายมุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะคะ ที่จริงที่ถ้ำนาคีนี่ จะมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็มีเศียรเยอะมากนะ ลองดูแล้วก็เป็นการเดินเป็นการท่องเที่ยวแบบเดินป่าไปด้วย แล้วก็มีความมีจุดที่ให้เราแบบ ถ้าคนพุทธเนาะคนเชื่อก็จะเป็นสักการะบูชาไปด้วย ซึ่งที่เนี่ยเศียรค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเทียบกับถ้ำนาคาและถ้ำนาคีเนี่ยเศียรเยอะมาก มากๆเลยหลายจุดเลย แล้วก็ แต่แล้วก็สวยงาม แต่เตือนนิดนึงก็คือทางเดินลงเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมถุงมือและอุปกรณ์มาให้พร้อมนะคะ
สำหรับคลิปนี้ที่ไปเที่ยวถ้ำนาคีมาเนี่ยก็ถือว่าสนุกแล้วก็ฟินมากนะ แล้วก็ได้ดูธรรมชาติแล้วก็มีเรื่องของความเชื่อด้วย แล้วก็เป็นที่ที่แนะนำเลยอะภูลังกาต้องมาให้ได้สักครั้งเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า